ห้า ราศีนี้นะครับต่อไปนี้นะครับปี สองห้าหกห้า ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศไปชมกันเลยครับ สำหรับชาวราศีกุมนะครับมีโอกาสได้ไปนะครับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ากว่าจะได้ไปนั้นอาจจะไม่ใช่ช่วงต้นปีนะครับอาจจะเป็นไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามนะครับเพราะว่ามีพวกเอกสารหลักฐาน แล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับราชการนะครับที่เราต้องไปเคลียร์นะครับทำยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับมีโอกาสได้ไปนะครับในช่วงไตรมาสแรกนะครับของปี สองห้าหกห้า เลยครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอกสารพวกวัคซีนพาสปอร์ตหรือว่าอะไรเตรียมให้พร้อมนะครับแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่มีความหวังครั้งใหม่นะครับกับงานที่ต่างประเทศแน่นอนครับ สำหรับราศีมิถุนนะครับมีโอกาสได้ไปนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ไปคนเดียวนะเหมือนว่าจะมีอาจจะมีการคนนำคนในครอบครัวไปด้วยหรือว่าไปเป็นแก๊งเป็นหมู่คณะนะครับอย่างเช่นแบบมีไปกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปสร้างอนาคตให้ตัวเองนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยกันนะครับ ราศีตุลขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่คุณนะครับเป็นคนที่มีความสามารถนะครับปีหน้านะครับสองห้าหกห้านะครับมีโอกาสที่ได้ไปทำงานต่างประเทศประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขึ้นอยู่กับพวก skill ทักษะของคุณความสามารถพิเศษความสามารถความสามารถเฉพาะตัวของคุณนะครับที่จะนำคุณไปทำงานที่ต่างประเทศได้ครับ สำหรับราศีพิจิกนะครับมีโอกาสนะครับไปทำงานต่างประเทศปี สองห้าหกห้า สูงมากนะครับก็คือไปทำงานด้วยนะครับได้ไปเที่ยวด้วยคือใช้ได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความหฤหรรษ์ที่นู่นแน่นอนครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับห้าราศีนี้นะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะครับก็ขอให้ใช้มันอย่างได้คุ้มค่าเต็มที่นะครับเตรียมทำเอกสาร statement หรือว่าเอกสารที่ใช้ระยะเวลานานๆนะครับให้เรียบร้อยนะครับและยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ